สวัสดีครับนะนะทุกคนวันนี้ เรามาชมตาพานสามารถยกยอกันครับวันนี้ วันนี้แมคโครเริ่มทำงานแล้วครับ
มาตาท่านะเด้อแมคโครเด้อ
แต่เราก็พักผ่อนครับพักผ่อนไม่สู้ไม่ไหวเมื่อวานนี้ก็เล่นทั้งวันเลย
จะเร่งไหล
วันนี้ เลยมาลุ้นตาสามารถยกยอกันครับ นะครับ ชมบรรยากาศแมคโครทำงานแล้วนี่ มีน้าเขาก็เอาเรือลงมายกเหมือนกันครับนี่ครับ คืนนี้ปลานอกน้ำเต็มเลยครับ ตอนนี้ เมื่อคืนนี้ปลานอกน้ำเต็มเลยพี่น้องนี่ แมคโครเริ่มทำงาน
บ่นอกมัดสามารถเนี่ยว่าเหมือน
ชวนพานสามารถมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่มาครับอุ้ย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 
ตัวแรก โอ้
โน่นโน่นน้อง
อย่างนี้เจ๋ง
นะเขา เอาพานสามารถเป็นไง จะวู้มันนะ
เงียบกิ๊บ
พานสามารถโดนเป็นสิบ น้อง โอ้ย นะเขาก็โน่น
เดี๋ยวว่าผ่าน นั่นแหละเดี๋ยวโผล่มากระย่าเนี่ยใช่เลย
ครับนะเขาจะเริ่มดักแล้วครับเดี๋ยวแมคโครมาก็ดักแล้ว ดักงมแล้ว ก็ดักงมแล้วพี่น้อง เอา เร็วเร็วแมคโครทำงานแล้ว ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
โคทำงานเรา
ผ่านสามารถก็ทำงานหน่อย
โคกินน้ำมันแล้ว
ให้ได้ลุ้นตัวใหญ่หน่อย โอ้โหโดนเป็นสิบพี่น้อง ผ่านสามารถ ยอด
แมคโครก็กินน้ำมันเรากินแต่ข้าวจะแรงที่ไหนมายกนะ ยกเสร็จทีไม่มีข้าวก็เหนื่อยแล้วเรา
นะครับ พานสามารถ
บริษัทเอ็มร้อยบริษัทสปอนเซอร์ไม่สนับสนุนเลย
วันนี้เราให้พานสามารถใช้เดี่ยวเนาะน้อง วันนี้เราให้พานสามารถใช้เดี่ยวครับนะทุกคนเข้ามาลุ้นมาชมกันครับ
เขาไปเยอะ วันนี้เขาไม่เลี้ยงพวกเราเลยวางเขาไปเยอะอย่างน้อยคาราบงคาราบาวนะสปอนเซอร์หรืออะไร
วันนี้
เรานอนขมิบตูดช่วยให้กำลังใจกันทั้งคืน <laughs>
ปากดีอีกแล้วปากดีอีกแล้ว อุ้ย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 เอ้ามาแล้วมาแล้ว
โอ เอาเอาตัวหนึ่งก็ยังดีวะ
มาแล้วมาแล้วน้อง ยอด ใช่ปลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหฝั่งโน้นโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ออกมามุม้โน้น
โอ
สามแยกสามแยกโอ้โห สุดยอด เมื่อคืนนี้น้าเขาไปเยอะนะ น้าเขาส่องไฟเมื่อคืนนี้ บอกรอยหัวตาลเลย
มาถึงเราตัวเล็กๆ
โอ้ยคนหวานแหเมื่อคืนนี่นู่นนู่น
กำหัวไม่เห็นหาง
เป็นคลื่นมาเลยเป็นคลื่นมาเลยนี่นี่มาอยู่นี่มาอยู่มุมนี่เร็วๆมุมเก่านี่ อ้าวดักแล้วดักแล้วเดี๋ยวปลามาแล้วทีนี้ มุมสามแยกด้วยพี่น้อง นะครับ ยอดพานสามารถวันนี้สายเดียว ได้ปลาเยอะแน่วันนี้ปลา แมคโครเริ่มเข้ามาแล้วแมคโครเอา อ้าวสุดยอดแล้วครับนี่นี้
ไปไม่เอาไปเมียด่า
เรามาลุ้นกันครับนาเขาก็ ดักรอแมคโครอยู่นะครับสามมุมสามแยกนะครับนี่
เมื่อคืนลอยหัวมีแต่ไซโล พวกมาเอาเมื่อเช้านี่สองกระสอบของเมื่อเช้านี้
ครับ
เอาไปหมดแล้วมั่งตัวใหญ่
เอาเร็วอย่าเพิ่งไปโม้ยหันเฝ้ายกป่ากำลังมา
เงารถแมคโครมันยังเติมน้ำมันเนาะ เราไม่ได้เติมน้ำมันเนาะ
โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยพี่น้องพานสามารถ
ก็ไม่มีแรงจะยกแล้วนี่
พานสามารถจะหมานเหมือนเก่าจะหมานเหมือนชื่อหรือเปล่า สามารถ พานสามารถพานสามารถจะหมานเหมือนมึง
ก็ถอยรถเขาจะมารับปลา
นะทุกคน ชมโอ้โน่นเอาอีกแล้วพี่เขา
โอ้
เล่นแต่ไซส์สวยๆตอนนี้
เต็มที่ก็สิบโลแล้วลูกพี่เอ้ย
พานสามารถอุ้ยอุ้ยกระโดดเลยสลิดทำไมกระโดดแรงจริงเลยสลิด นึกว่าปลานิลใหญ่ นึกว่าปลานิลใหญ่
วาสนาเราไม่ถึงรอบตัวใหญ่ ได้มาเยอะยัง ฮะ เอาเราไม่ว่า ไซโลเลยอ่ะ ไซโลเลยอ่ะ โอ้โหนี่มันตัวเล็ก
โอ้แหเมื่อคืนนี่เขาแหเมื่อเช้านี่เขามาหว่านตรงนั้นสองกระสอบเนี่ย เขาหว่านเอาไปอ่ะเขามาแต่เช้าเช้าเลยนะ
เจ้านี้เข้าไปลังหนึ่งเมือง
โอ้
ใช้
เว้าอย่าเว้าเวอร์อย่าเว้าเวอร์อย่าเว้าเวอร์เป็นนั่น
เขาใช้หนังกระติกยิงเนาะ
พูดให้มันเป็นความจริงอย่าไปหาตัวคน เขาโมโหน้ำเลยตัวผู้นั้นตัวผู้นี้เว้าตัวโอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยโอ้ยใสโลใสโลพี่น้อง
เขาฝีมือเขา นั่นเนาะ เราก็อาศัยรอดจากเขามาเมื่อวานนี่แหละ
โหดโห ด ใสโลใสโลครับใสโลโอ้ยหางแดงจึ่งๆเลยพี่น้องนี่ นี่ อือหือ ปลาวันนี้
ชมวยชมวย
วันนี้ปลาโอ้โหทางโน้นก็เอา แนวตักหักแล้วพี่น้องเอ้ย ตักตัวใหญ่หลายเอาโชว์กล้องโซ่นั่นน้องพี่น้องเนี้ยเห็นว่าก็ดี
อยากอายเขา
โอ้ย
เขาหมู่บ้านเขาโตใหญ่ๆเนาะมื้อนี้เขาได้แต่โตน้อยๆ
พี่ พูด กล้องไล่สดพร้อม คัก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 พี่น้องโพดโพดเนาะ
ใส่ฝากล้องแทบจะไม่ได้หัวหน้าเอ้ย
วันนี้พานสามารถเขาหนักเลยครับ เล่นหนักเอายกยกเร็วเร็วโอ้ยพี่ได้นี่แหละ เอามาลุ้นอีกครับเราจะได้ไซโลหรือเปล่าวันนี้ เมื่อกี้เล่นไปแล้วไซโลเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนทีเป็นสามเป็นสี่ครับพี่น้องนน โอ้ย
มีแต่ลูกปลาพันปลา
เอาแนวตักมันหักเหรอคือว่าเอาอย่างมา มัดแหละ อ๋อ ที่ตักจนหักคิดดูพี่น้อง แนวตักจนหักครับคุณน่ะ จักหมานบ่หมานเด้อ เอายังมัดแม่หาไม้มัดแม่ พี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมานคักขนาดพี่น้องตอนนี้เอาแม่โคอะไรป่ามา สนุกเอาป่าครับตอนนี้เอา อืมหน้าเขาก็เลย
เชือกก็ไม่มีโอ้
เนี่ยเอาไม้ข่อยนั่นไปไม้ข่อยนั่นน่ะ
ไม้ก็หัก
ดามเลยเอา โละแดดบ่ออกตรงมือนี่ เอามิดโอ้นู่นนู่นโอ้ยเป็นโลพี่น้อ้งนู่น
โอ
นะเขาได้เป็นโลเลยตัวใหญ่มาก เฮ้ย นี้ ยอดแล้วครับสุดยอดแล้ววันนี้สุดยอดแล้ว ใหญ่เลยอ่ะตัวเป็นโลเลยอ่ะ ยอดครับ
ตามนู่น
ใช่ครับ โอ้ย ยายโส Channel มาให้กำลังใจขอบคุณครับยายโส Channel เข้ามาให้กำลังใจครับขอบคุณครับ นี้มาลุ้นกันครับแมคโครนี้แมคโครทำงานครับปลามีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ปลานอกน้ำตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแหละครับ ปลานอกน้ำตั้งแต่เมื่อคืนนี้เขามาหว่านแหก็ได้เป็นสองกระสอบนะเมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้ก็ นะเขาเอาไปเยอะครับ เมื่อคืนนี้เพียบเลยปลา นู่นนู่นนู่นโอ้ยปลามาแล้ว ท่านสามารถปลามาแล้วเห็นหอดโตนี่ คน โอ้ย ยอดครับ อ๋อลุ้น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 กันครับ โอ้ยไม่เข้าเลยตานี้ ที่ปลามันมาล่องนี่นี่นี่นะมันยังอยู่เลยตัวหนึ่ง ครับ โน่นขึ้นหัวอยู่โน่นปลา ที่ตักจนหักพี่น้องโอ้ยบอกมาเอาใหม่ตัวนี้ไปดามมันก็บ่ไปดามเนาะโอ้ โน่นโน่นโน่น โน่นโน่นลอยอยู่หุ่นขาวจั่วเลยนั่น โอ้หุ่นอยู่พักบุ้งหุ่น ปลาไหม นี่ครับพี่น้อง แมคโครเริ่มทำงานครับ ปลาเริ่มมาครับ เพียบเลยปลา อุ้ยลอยเต็มเลยนั่นน่ะบักหางแดงยังครึ่งโอ้ย เอาครับนานาคน เดี๋ยวเราเอาหนังสติ๊กมาเตรียมพร้อมปลาเนาะ ปลาลอยเต็มเลยครับ เอา ปลาก็นั่น เดี๋ยวเราค่อยมา ชมกันต่อครับ ขอบคุณมากๆเลยครับดูครับ พานสามารถ เอาครับ เป็นไง โอ้สุดยอดสามแต้มสี่แต้ม เอาพานสามารถบ๊ายบายก่อน พานสามารถตักปลาแล้วครับ นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ปลามาแล้วครับพี่น้อง